ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้น อัตราการใช้น้อย ฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมมาคุยกับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการนั้น ก็ที่ผ่านมานั้นได้คุยกับท่านเรื่อง ข้อคิดช่วงเปลี่ยนฤดูกาล นะฮะ ก็คุยกันปรากฏว่า ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ มีวันสำคัญหลายวันครับ อย่างวันจันทร์ที่ 21 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นวันพยาบาลแห่งชาติ นะนี่ก็ต้องร้องเพลงให้กำลังใจพยาบาลซะหน่อย อันพวกเรา นักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล ใช้วิชา กรุณาช่วยปวงชน ให้หลุดพ้นอะไรก็ว่าไป <laughs> รู้สึกจะเป็นเพลงมาร์ชพยาบาล ทีนี้โดยตัวผมเองนั้นมีความผูกพัน กับผู้ที่ประกอบอาชีพ หมอและก็พยาบาลเยอะ เพราะว่าเมื่อช่วงผมหนุ่มๆนั้น ผมออกเดินทางไปบรรยายตามสถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพยาบาลเยอะ หลายคนอาจจะงงว่าอาจารย์ไปพูดเรื่องอะไร ผมก็ไปพูดเรื่องหัวใจบริการ การบริการสู่ความเป็นเลิศ ทำงานอย่างไงให้มีความสุข สร้างสุขสนุกกับงานอะไรประมาณนี้นะครับ และก็ผมก็มีมุกของผมเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหมอพยาบาลเนี่ยเยอะแยะ แต่เนื่องจากว่ารายการที่เราคุยกันนั้นเราเน้นไปที่เรื่องของการเกษตร วันนี้ก็จะเทียบเคียงให้ฟังว่า ปกติเนี่ย ระหว่าง พยาบาลดูแลคนไข้ กับถ้าเรามีต้นไม้ มีสัตว์เลี้ยง ที่เราทำเกษตรอยู่นั้น เราทำหน้าที่พยาบาลเขายังไงบ้าง เอาเรามาเทียบเคียงอย่างนี้ ปกติ คุณพยาบาลก็จะมาหนึ่ง ฉีดยาให้เราตามที่หมอสั่งใช่ไหมครับ ฉีดยาให้เรา พยาบาลก็จะมา ทำแผลให้เรา ใช่ไหมฮะพยาบาลก็จะมา ดูแลเราเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัย และ เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เรา นี่ อันนี้คือสิ่งที่ เราได้พบเห็น อยู่เสมอ มาตรวจสุขภาพมาวัดความดัน มาวัดไข้ นะเพื่อให้รู้สึกว่าเรานั้นมีภาวะ ปกติหรือร่างกายนั้นผิดปกติ อย่างไรบ้าง นะฮะ คราวนี้ถ้าเราไปเทียบเคียง ว่า เราไปเทียบเคียงที่พืชก่อน อย่างพยาบาลเนี่ย ฉีดยาให้กับ คนไข้ เหมือนกันครับ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย ถ้าปลูกกันเป็นการค้าอาชีพถ้าเราจะรักษาสุขภาพต้นไม้จริงๆเนี่ย มันต้องฉีดยาครับ ยาอะไรฮะ ยาฆ่าหญ้า เปรียบไปก็เหมือนกับหญ้านี่ก็เหมือนพยาธิที่มาแย่งอาหาร จากคนไข้ นะฮะก็เหมือนหญ้าก็มาแย่งปุ๋ย ไปจาก ผู้ที่ปลูก เพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดยา เพราะฉะนั้นเวลาเราทำการเกษตรเรามีมือฉีดยาอยู่ไหม ที่เป็นคนพยาบาลให้ต้นไม้เนี่ย ฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดแล้วต้องให้โดนนะเฉพาะหญ้านะไม่ให้โดนพืชหลักพืชประธานนะ ต้องยืนเหนือลมนะ วินิจฉัยให้ถูกว่าจะฉีดยาประเภทไหน นะถ้าเป็นพื้นดินหมาดๆ 70% เราฉีดยาคุมเนี่ยในพืชไร่ นะฮะหรือว่าถ้าหญ้ามันขึ้นมาแล้วเราก็จะฉีดยาฆ่า อัตราส่วนผสมก็ต้องส่วนผสมให้ถูกนี่ก็เทียบเคียงกันอย่างนี้ ที่ปกติ พยาบาลมาทำแผลให้เรา มันก็เหมือนต้นไม้อะครับ ต้นไม้นั้นน่ะ บางครั้งมันเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา ปลายกิ่งมันแห้ง หรือใบมันแห้งใบมันเสียอะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีการตัดแต่งกิ่ง และตอนที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันก็เกิดบาดแผล ใช่ไหมเวลาออกกรรไกรตัดกิ่งเนี่ย มันก็จะเกิดบาดแผล เวลาคุณพยาบาลเข้ามา ทำงานให้เราเนี่ยดูแลเราเนี่ย ท่านจะสังเกตว่าเครื่องไม้เครื่องมือเข็มฉีดยากรรไกรหรือจะเป็นอุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่นั้นเขาต้องอบฆ่าเชื้อ ปลอดเชื้อโรคภัยไข้เจ็บมาก่อนเหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นพยาบาลให้ต้นไม้เราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้เราจะใช้มีดเราจะใช้อะไรก็แล้วแต่ที่จะไปตัดต้นไม้ ก็ควรจะสะอาดคือปลอดจากเชื้อโรคที่มันจะติดต่อถึงกันได้ นะฮะยกตัวอย่างถ้ากล้วยเป็นโรคตายพลายคุณไปตัดกล้วยที่เหี่ยวตายแล้วไปตัดต้นปกติเชื้อก็จะเข้าทำลาย ต้นใหม่ได้ นะฮะก็ต้องทำความสะอาดเครื่องไม้เครื่องมือ และเมื่อเราตัดแล้วเราแต่งแล้ว แผลนั้นถ้าเป็นคุณพยาบาลก็จะเอาผ้ากรอสนะเอามาคลุมมาหุ้มมาปิด ใช่ไหมครับมาคลุมมาหุ้มมาปิดต้นไม้ของเรา ปิดแผลของเรา แต่ถ้าเป็นต้นไม้เมื่อเกิดแผลแล้ว สิ่งที่จะมาช่วย ก็คือปูนแดง ปูนที่ คุณย่าคุณยายกินก็มากันเลยครับ ปูนแดงเอามาป้ายทาไอ้ตรงรอยแผลของกิ่ง นะครับหรืออาจจะเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ที่เอามาฉีดพ่น ป้องกันไว้เพื่อไม่ให้เชื้อนั้นมันเข้าไปทางบาดแผลที่เราตัด นะฮะนี่ผมก็เทียบเคียงไป พยาบาลทำอะไรให้เราอีก พยาบาลก็จะจัดอาหารการกิน ดูแลเรื่องอาหารการกินว่า เขาก็จะมีหน่วย นะโภชนาการของโรงพยาบาล นะแล้วพยาบาลก็จะให้เรากินอาหาร โดยที่ กินยาตอนไหน เอายามาเสิร์ฟก่อน กินยากินเดี๋ยวนี้ นะพอกินแล้วประเดี๋ยวสักพักอาหารจะมา พูดง่ายว่ากินเราไปโรงพยาบาลเราหายเร็วเพราะว่าเรากินยากับกินอาหารเนี่ยมันถูกต้องตามเวลาที่ กำหนด นะครับ ก็เหมือนกัน เราจะให้ต้นไม้ มีสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรงหายป่วยไว นะ เราก็จะต้องรู้จักใช้ปุ๋ย นั่นก็หมายความว่ามีไหมในสวนของท่าน คนที่จะทำหน้าที่ใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นไม้ใบ เราก็เน้นปุ๋ยตัวหน้า20 10 10 16 8 8 25 7 7อะไรก็แล้วแต่เราก็เน้นอย่างนั้น ถ้าเป็นทั่วไปเราก็ปุ๋ยสูตรเสมอ นะแล้วก็มีเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมหารองฉีดพ่น ทางใบให้ด้วย นะ อย่างนี้ถ้าจะให้ออกดอกก็เอาสูตร12 24 12แต่ถ้าเพิ่มรสชาติความหวานก็13 13 21อย่างนี้ก็เทียบเคียงว่าถ้าคนรับอาหารดีกินอาหารดีสะอาดปลอดภัยแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารแล้วก็กินแต่พอสมควร เหมือนกับใส่ปุ๋ยถูกสูตรแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ย ไม่มากไปหรือไม่น้อยไป เหมือนกับปริมาณอาหารที่โรงพยาบาลนั้นเขานำมาให้กับเรา พี่น้องครับ อันนี้ผมก็ เทียบเคียงให้ดู ว่าปลูกต้นไม้หรือจะเลี้ยงสัตว์มันเหมือนกันหมดอ่ะ มันคล้ายกัน นะถ้าเป็นสัตว์ นะครับเราก็ต้องมีการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคสัตว์ นะหรือว่าโรคมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องฉีดยาให้กับสัตว์ หรือถ้ามีบาดแผลเราก็ต้องทำแผลให้ และเราก็ต้องมีอาหารโภชนาการที่ดีให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา มันไม่ต่างกันแหละครับนะในวงการเกษตรกับวงการแพทย์เพียงแต่ว่า วันนี้ที่ต่างกันก็คือว่าในวงการแพทย์เนี่ย เวลาคุณจะไปหาหมอเนี่ยมันมีหมอเฉพาะทาง แต่นักเกษตรอย่างอาจารย์บ้วนเนี่ยมันต้องรู้ทุกเรื่องเพราะว่าคนจะถามทุกเรื่อง ทั้งที่จริงเราก็แบ่งนักวิชาการว่าคนนี้จะเก่งเรื่องแมลงคนนี้จะเก่งเรื่องโรคโรคยังมีแยกก็มีว่าคุณเก่งโรคเชื้อราคุณเก่งโรคแบคทีเรียคุณเก่ง เชื้อตัวไหนเชื้อไวรัสอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่วงการเกษตรดูเหมือนว่า ชาวบ้านจะเข้าใจว่าถ้าเป็นอาจารย์เกษตรจะต้องตอบได้หมดที่เนี่ยมันก็จะต่างกันตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาส ที่ผ่านมาเป็นวันพยาบาลแห่งชาติก็ขอให้กำลังใจกับคุณพยาบาลทุกๆคนทุกๆท่าน และในขณะเดียวกันก็ ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกร ว่าอย่า ท้อแท้ นะและต้องมีความมานะอดทนดูแลต้นไม้ที่เราปลูกเหมือนคุณพยาบาลที่ดูแลเรานะยามเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร